สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่แล้วจ้าพบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยนะคะ มื้อนี้มื้อใดเมนูนี่จ้าซุปมะเขือจ้าเป็นเมนูที่แม่เฮ็ดให้จ้าซุปมะเขือจะแซ่บจะแซ่บจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ปลาปลากรอบปลาทูไข่ต้มแล้วก็ผักข้างเคียงก็มีนี่จ้า คะน้าแตงกวา <laughs> มีหอกข้าวโพดแม่เป็นคนจัดจานให้จ้ามื้อนี้มาจ้ามากินกับเหมยจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้า มื้อนี้ กินข้าวเจ้าจ้า กินข้าวสวยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งบ่ทันจ้ะหิวข้าว ก็ต้องกินดอกกินข้าวเจ้านี่ล่ะ อืม แซ่บ บ่ผิดหวังจ้ะแม่เฮ็ดบ่ผิดหวัง อืม ปลากรอบ ไข่ต้ม ยางมะตูมไหมนี่ อืม นั่งกินข้าวอยู่ในสวนจ้ะ มื้อนี้ พอได้บรรยากาศกับอาหารเมนูพื้นบ้าน อืม แซ่บมาก ปลากรอบ อร่อย อืม อืม ผักกระเฉด ยอดกระเฉด กระถินริมหัวนะจ๊ะ อืม ดอกแค ใครไม่แคร์แต่เราแคร์ กินแคร์ค่ะ อืม แซ่บ อืม ที่สุดของความอร่อย แต่มีคนคอมเมนต์มาแล้วจ้าว่า เป็นหยังต้องใส่มือกิน เป็นหยังคือบ่ใส่ช้อน ใส่มือมันแซ่บไหมจ้ะ เฮาก็เป็นคนบ้านๆเนาะ กินแบบใดก็อย่ายากนำเถาะ ถ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นล่ะจ้ะแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ กินแบบนี้ ทำไมต้องใช้มือกิน ทำไมไม่ใช้ช้อน มีแต่คนพื้นบ้านนั่นแหละ ที่เขาใช้มือกินคุณเด้เพิ่นว่าให้ <laughs> โอ้ยก็จักจะมาอั่น ว่าให้กันเฮ็ดหยังน้อ เพิ่นบอกหลายอย่างอยู่จ้าจำบ่ได้ จำได้ประมาณคลิปสองคลิปล่ะเพิ่นก็มาเม้นทุกคลิปเกี่ยวกับเรื่องการกินใส่มือนี่ล่ะจ้ะ เว้าทุกคลิปเลยว่าเป็นต้องใส่มือกิน เฮากับคนบ้านๆเนาะจะกินแบบบ้านๆไปนี่ล่ะจ้ะ บ่ถือบ่สาเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นมาเม้นหลายคลิปโพดก็เลยก็เลยเว้าแหน่จ้ะ เพิ่นมาเม้นหลายคลิป ทุกคลิปที่เหมยใช้มือกิน ส่วนมากมันก็ใช้มือกินทุกคลิปแล้วจ้ะเพิ่นก็จะมาเม้นว่าทำไมต้องใช้มือทำไมต้องใช้มือ อืม พี่น้องจ๋า อืม คำนี้จ้ะ <laughs> เพื่อพี่เพื่อน้องเลยจ้ะ อืม ซุปมะเขือนี่คือแบบฟินมากเลยจ้ะ อืม ปลากรอบปลาหน่อย มันจะเป็นปลาซิวบ่ หรือว่าปลาข้าวสาร คำนี้จ้ะ อืม อร่อย แบบว่า ลืมกินปลาทูไปเลยจ้ะ ซุปมะเขือแซ่บหลาย ปลากรอบก็อร่อย อืม กินแบบซูชิเนาะจ้ะ อืม อร่อยมาก สุดท้ายจ้ะ อืม ข้าวโพดอ่อนครับ อืม อร่อย อร่อย อืม เอาละจ้าพี่น้องจ๋าอิ่มคักอิ่มแน่จ้ามื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า